ดิมิทาเบอร์บาตอฟ ตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำแฮร์รี่เคนว่าควรย้ายออกท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อไล่ล่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กับทีมอื่นแบบที่ตัวเองเคยทำในสมัยอดีต ผมเคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับแฮร์รี่เคนมาก่อน ฉะนั้นจึงพอเข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ และมันยากต่อการตัดสินใจมากแค่ไหน แต่หลังจากที่วันเวลาผ่านพ้นไปแล้ว บอกเลย ผมไม่เคยคิดเสียใจที่ย้ายออกจากสเปอร์มาอยู่กับแมนยูเลยแม้แต่นิดเดียว อาจด้วยความที่ผมเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในหมู่บ้านเล็กๆที่บัลแกเรีย เติบโตพร้อมความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จเพื่ออะไรหลายๆอย่าง ซึ่งก็ได้มาจนครบแทบทั้งหมดตอนอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละ ขณะที่แฮร์รี่เคนมีบ้านเกิดอยู่ในอังกฤษ เป็นคนลอนดอนโดยกำเนิด ทำให้มีเงื่อนไขบางอย่างของชีวิตเข้ามาเกี่ยวโยงกับอาชีพนักฟุตบอล แต่ผมอยากให้เขาจัดลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดี ว่าตัวเองต้องการอะไรมากที่สุดก่อนจะแขวนสตั๊ดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ก็อย่างที่บอกกรณีของผมง่ายกว่าแฮร์รี่เคนมากๆ ด้วยพื้นฐานชีวิต ด้วยการมาจากบ้านเกิดเมืองนอนมาตั้งแต่เด็ก รวมถึงความทะเยอทะยาน อยากประสบความสำเร็จ ซึ่งมันใหญ่โตมากๆ แน่นอนว่าผมใช้เวลาคิดนานเลยว่าควรย้ายออกจากสเปอร์ดีหรือไม่ มันคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต มันคือการทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง มันคือการทิ้งสโมสรรักเอาไว้กลางทาง แต่สุดท้ายก็เลือกความก้าวหน้าบนเส้นทางการค้าแข้ง ซึ่งผมยืนยันว่าผมคิดไม่ผิดเลย ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าว พร้อมดึงอันโตนิโอคอนเต้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือ และให้ฟาบิโอปาราติซี่ทำหน้าที่ผอ.กีฬา สปอร์ตอิตาลีรายงานว่าไก่เดือยทองกำลังทำงานในส่วนของการมองหาทีมงานฝ่ายบริหารรายใหม่ โดยมีชื่อของคอนเต้เป็นหนึ่งในตัวเต็ง และปาราติซี่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ดูแลจัดการเรื่องงานซื้อขายนักเตะ ด้านจารุจิลองกาลีผู้สื่อข่าวของสปอร์ตอิตาเลียยืนยันว่าทีมดังจากลอนดอนต้องการตัวคอนเต้อย่างมาก นอกจากนี้พวกเขายังมองไปถึงการดึงผอ.มากฝีมืออย่างบาราติซี่มาช่วยงานกุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด อีกด้วย ทางนี้คอนเต้กับบาราติซี่ถือเป็นคนคุ้นเคยกันมาก่อน เพราะมีโอกาสร่วมงานกันที่ยูเว่ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ เชื่อว่าคอนเต้ที่เพิ่งแยกทางกับอินเตอร์มิลาน แสดงความสนใจที่จะกลับมาทำงานร่วมกับบาราติซี่ ซึ่งหากเป็นไปตามที่สื่ออังกฤษรายงาน ก็ถือว่าเป็นแผนงานที่น่าสนใจของสเปอร์ อย่างไรก็ตามในรายของคอนเต้ยังไม่ชัดเจนเรื่องอนาคต เพราะที่ผ่านมาเขามีข่าวเกี่ยวโยงกับเรอัลมาดริดเช่นเดียวกัน แกเรตเบลและอารอนแรมซี่นำทัพทีมชาติเวลลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ จากการประกาศรายชื่อเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีเซอร์ไพรส์รูบินโควิลติดทีมมาด้วย ทัพมังกรแดงประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบ กลางเดือนหน้าออกมาแล้วเมื่อช่วงกลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแกเรตเบลและอารอนแรมซี่สองสตาร์ดังยังคงนำทัพตามเดิม รวมไปถึงแดเนียลเจมส์ปีกความเร็วสูงจากแมนยูไนเต็ด นอกจากนี้ดาวดังอย่างนิโควิลเลียมกองหลังลิเวอร์พูล โจอาเลนกองกลางมากประสบการณ์ แฮร์รี่วิลสันปีกตัวหลัก เดวิดบรูคตัวรุกกองกลาง และคริสคาร์เทอร์กองหลังตัวเก่าก็มีชื่อติดทีมมาครบ อย่างไรก็ตามมีเรื่องฮือฮาเมื่อเวลเรียกตัวรูบินโควิลกองกลางวัย สิบเก้า ปีจากคาร์ดิฟมาใช้งานด้วย แม้ว่าแข้งรายนี้จะไม่เคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทัพมังกรแดงมาก่อนก็ตาม โดยการเดินทางไปเตะยูโรครั้งนี้โรเบิร์ตเพจจะทำหน้าที่แทนไรอันกิกที่ยังคงอยู่ในช่วงพิจารณาคดีทำร้ายร่างกาย ซึ่งพวกเขาอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับสวิตเซอร์แลนด์ ตุรกีและอิตาลี ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเอยด้วยชัยชนะของเชลซีเหนือแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ จากประตูโทนของไคฮาเวิร์ด ส่งผลให้โทมัสทูเคิลจารึกชื่อคว้าถ้วยแชมป์เป็นสมัยแรกของตัวเอง ขณะที่เป๊ปกวาร์ดิโอลายังคงหยุดตัวเลขการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ไว้ที่ สอง ครั้งกับบาร์เซโลนาเท่านั้น โดยมีกุนซือสามรายที่สามารถคว้าแชมป์รายดังกล่าวได้ สาม สมัย ดังนี้ หนึ่ง บ๊อบเพสลีย์จากลิเวอร์พูล ผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สร้างตำนานคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ สาม สมัยให้กับสโมสรลิเวอร์พูลทีมเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพสลีย์สานต่อตำนานของบิชลี่ สร้างหงแดงไร้เทียมทาน ระหว่างที่เจ้าตัวกุมบังเหียนทีมเป็นเวลา เก้า ปี